เช้านี้พามาดูนี่นะคะ ดอกไม้ที่ปลูกเอาไว้ อันนี้สามวันแล้ว บลูซันเวีย สามวันแล้วก็เลยเปิดค่ะ ไม่ได้บังแดดละ เพราะว่าน้องเป็นไม้ชอบแดด อันนี้ก็ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้งก็สามวันแล้วเหมือนกัน ส่วนอันนี้เดซี่ค่ะ จะมีม่วง ม่วงมา เอ่อ หนึ่ง เดซี่ม่วงมาหนึ่งนะคะ มันจะต้นมันจะเล็กกว่า นอกนั้นจะเป็น เอ่อ เหลือง ที่ออกดอกแล้ว อันนี้ปลูกทีหลัง ก็ได้ประมาณสองวัน แต่ว่ามันตั้งตัวแล้ว ตั้งตัวแล้วก็ เดี๋ยวเราดูก่อน อันนี้คาโมไมล์ คาโมไมล์ก็ได้สองวัน คาโมไมล์ก็ได้สองวัน คล้ายกับเดซี่ใช่ไหมคะ คาโมไมล์ก็เขาบอกว่าชอบแดด ปลูกครั้งแรกค่ะ แต่เดซี่เนี่ยแดดแน่นอน ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็ปลูกพร้อมคาโมไมล์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าตระกูลเดซี่หรือว่าตัวไหนจำไม่ได้ค่ะ แต่สั่งมาพร้อมกับเดซี่นี่แหละ แต่ทีนี้ว่าน้องลงพร้อมคาโมไมล์ แต่ว่าคาโมไมล์เขาจะต้นแข็งแรงกว่า เราก็เลยบังให้เขาหน่อย แต่ตอนเที่ยงก็คือจะโดนแดดเหมือนกัน ก็ไม่นานนะคะ และอันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ อันนี้คือว่าปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ปลูกตอนกลางคืน เอ้ย ตอนเช้า ตอนเช้านะคะ คาโมไมล์อ่ะ ปลูกตอน ตอนเย็นนะคะ อันนี้ เอ่อ น่าจะเป็น อ่า ตระกูลเดซี่ค่ะ เพราะจะสั่งเดซี่หลายตัว ทั้งเดซี่เลื้อยแล้วก็เดซี่ดอกใหญ่ไม่เลื้อยนะคะ อันนี้ก็ฟื้นตัวมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็คิดว่าเรายังจะบังให้เขาหน่อย แต่ว่าบังเป็นช่วงบ่ายดีกว่า บังช่วงบ่ายดีกว่า ช่วงเช้าแดดเช้าๆก็ให้เขาอยู่ก่อน แล้วก็เหลือพวกนี้ก็คือเรายังไม่ได้ลง อันนี้ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะเป็นใบไม้กิ่งไม้เล็กๆ แล้วก็ เอ่อ จะมีหญ้าสดบ้างนะคะ ใบไม้แห้งบ้าง แล้วก็โรยปุ๋ยชั้นกลางแล้วก็ดินชั้นบน แต่ว่าเมื่อมันยุบลงนี่เราจะพยายาม เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา อ่า ถากหญ้า เราก็จะเอาหญ้ามาเพิ่มอีก หรืออาจจะเอาแกลบมาเพิ่ม แล้วก็ทับด้วยดินหน้าดินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปลูกข้างบน ส่วนสองอันนี้ก็คือเราหมัก เรายังไม่ได้เอาดินใส่ เพราะว่าขนดินหนักค่ะ แล้วก็ <laughs> ปวดเมื่อยไปหมดคนแก่ อ่า วันนี้เดี๋ยวก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ จะยังรกหน่อยเพราะยังไม่ได้เก็บ <laughs> ยังไม่ได้เก็บไป เจ้าบลูเนี่ยสวยมากเลยอะ สวยมาก